ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง NAKAMA BIKER นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไป บริจาคของที่ที่ไหนพี่น้อง
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็เอาของขึ้นรถกันแล้ว ดูนะครับ นี่น้องๆเตรียมตัวกันเดินทางกันนะครับ ของบริจาคอ้าวเชี่ยรถไปแล้วไปกันนะครับ
นากามะBIKER
เราแวะปั๊มเข้าห้องน้ำกันนะครับ ที่นี่ปั๊มอะไรนี่
ปั๊มปตทครับ
อ้าวถูกครับปตท
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมาเหมือนกัน
ปตทเส้นอ่า ชัยภูมิสี่คิ้วที่จะออก ชุมแพ โอเค เดี๋ยวเรา
แวะกินข้าว
แวะกินข้าวกันก่อน
อ่ะไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
นี่ครับ หลังจากแดกข้าวกันเสร็จแล้วก็เราก็ เราก็กำลังจะไปต่อครับ
แดกข้าวกันเสร็จแล้ว ทะเบียนรถผมมาออกประจำอ่ะเฮ้ยกระจกแตกก็วะเนี่ย
นี่ก็ถึงโรงเรียนที่เราจะมาบริจาคกันแล้วนะครับ ก็ ที่นี่ นี่พร้อมเพรียงกันเอาของลงกันแล้ว
เอานักเรียนไปเข้าแถวได้แล้วลูก เข้าแถวสองข้างเด้อเตรียมพร้อม ตั้ง อาจารย์เพิ่นบอกกันละนะครับเรื่องว่าท่านเตรียมพร้อมไว้ เอานักเรียนอยู่ใส ของหน้าของในเรียนอยู่ใสกลับมา เข้าแถวนะครับ
มาถึงก็นั่งพักกันนะครับ นะครับพี่น้องอันนี้น้องที่เรา เจอกัน นี่น้องก็อยู่ข้างๆโรงเรียนที่เรามาทำบุญกัน นี่น่ารักไหมน่ารักไหม นี่พี่น้องเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ สนุกดี
อะไรสนุกพี่
ไม่รู้ ขับรถสนุกดี
ดูครับดูทุกคน
มีทั้งหวานทั้งเสียว
นี่น้องหลิว
ครับผมสวัสดี
มาจากกาฬสินธุ์
ต้อง
ขับรถเหนื่อยมากเลยเนี่ย ขับรถตั้งสองชั่วโมง
พี่อายุกาฬสินธุ์บ่
เนี่ยครับ
อีหลีบ้านไหนจ๊ะ
ไอ้ยุทธากันลูก
ทาคันโทอ๋อ น้องกรุงศรีมาสั่น
เหรอ
ให้น้องซีวันนี้
ใคร
บอหนูอยู่บ้านสังมิงกูจักบ่
ใคร ใครใคร
บ้านสังมิงไหม บ้านสังมิงเนาะ
แม่ไม่รับมุกกูเลย
ฮะคนสวย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค กลุ่มบิ๊กไบค์เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายวิดีโอกันมาดู อ่า บรรยากาศของโรงเรียนกัน ก็ น้องๆคอยต้อนรับ นี่น้องๆคอยต้อนรับสองข้างทางเลยนะครับ
รถออนซอนย้อนยุคเราก็แล้วกัน ครับก็คงจะยุติการใช้เสียงในโอกาส
ดูดิดูดิ นี่น้องๆมาเลย
ก่อนนะครับเพื่อต้อนรับด้วยเสียง
นี่มีคนต้องเล็ก
ให้กับกลุ่มสานฝันปันน้ำใจให้น้องครั้งที่ห้าครับผม
ๆดีครับ นี่ดู ไหมสาวๆ เดี๋ยวเราไปดู บิ๊กไบค์กำลังตั้งขบวนจะเข้ามา พี่บอยสวัสดีครับ บรรยากาศภายในโรงเรียนดูเด็กๆเดินกัน ครับ อันนี้ชุดเลดไลน์ก็มาถึงแล้วนะครับ พี่สวัสดีครับ ร้อนไหมพี่ สบายดีพี่ ครับผม อันนี้กำลังจัด ขบวนก่อน
มาลูกมาที่มัธยมเข้ามาเลยลูกมา
มาแล้วครับ เพื่อนเก่งของเราครับ <laughs> ถอยถอย อันนี้ก็ รับมอบของที่ระลึกจากทางโรงเรียนนะครับ ตัวแทน แต่ละกลุ่มมารับมอบ เจก็ได้เข้ามาผ้ากำม้าของเอวกัน กิจกรรมแจกขนมกันแล้วก็อีกสักแป๊บเราไปร่วมกันทานอาหารแล้วก็ไป กิจกรรมต่อไปก็เตะฟุตบอลร่วมกัน อันนี้ พี่ๆช่วยกันแจกขนมให้เด็กๆนะครับ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแถวเลยเลี้ยงแถวไปเลย เว้นช่องหน่อยเว้นช่องให้พี่ๆเดินหน่อย
แจกเลยแจกเลยนะครับ น้องๆตีห้าแล้ววันนี้ วันนี้ แจกเลยครับ
แบงค์เอาไปในกระเป๋าทำไม กินหนมกินหนม ปูปูก็นะคะ
เดินเข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลย เดี๋ยวพี่เอาให้เลยนะครับ
เอาเลย
นี่หนูพูดครับ
อุ้ยขนมเต็มเล ย นี่เราจะให้ดู พี่เอ็มนะครับพี่เอ็มเลนไลน์นะครับ สุดหล่อของเรา
สนุกดีครับรู้สึกรู้สึกดีอ่ะ
<laughs>
ดีกว่าขับรถชนเมืองอ่ะ
เยี่ยมครับ
ช่วยคนอื่นบ้าง
แจ๋วเลย
มากเลยพี่
วันนี้มากี่ลำครับ
วันนี้ผมมายี่สิบกว่าคันได้ครับพี่
ครับผม
อาจจะกวนเมืองนิดนึงแต่ว่า ก็กวนให้ง่ายสุดแล้วกัน
ยอด
ปลอดภัยสุดแล้ว
ครับผม
อันนี้พี่ต่อนะครับ
ครับ
ไม่เจอนะ พี่ต่อสอนด้วย
ครับ
ช่องช่องเราอาจจะยังไม่ค่อยดังตอนนี้ครับแต่ว่าเราทำเพื่อสังคม
แน่นอน
เดี๋ยวผมจะสาหร่ายไปกินเอง
<laughs> เอาไปเป็นกับแก้มเย็นนี้
เดี๋ยวผมจะแจก
<laughs> โอเค
ตามร้าน
ครับ
อันนี้ถ่ายหรือว่า
ถ่ายถ่ายถ่าย
ได้เลยจานแก่น
นี่คนเก่งของเรา
ชื่อดังเห็นไหม
ครับ ว้าว น่ากินที่สุด มีอะไรกินบ้างเนาะ
ไก่มากินด้วยกันนะ
จ้า อันนี้ทางคุณครูและทีมงานครูใหญ่ทุกคนก็จัดอาหารไว้พวกเรากินกันนะครับ เอาใครอยากกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มีนะ
สังเกตนะลูกดูทักษะพี่ครับ skill การเคาะบอลการหลอกเห็นไหมครับการบัง นี่เลยครับ อ่าลองลื่นล้มไปเลยครับ ผู้รักษาประตูกองหลังนี่พี่ๆนี่ดู step ลูกนี่การล็อกการไขว้การขึ้น ทำชิ่งนะครับนี่ทุกอย่างมัน ไม่ได้มานะครับแบบง่ายๆทุกอย่างต้องเกิดจากการฝึกฝนนะครับ
หลังจากที่เราบริจาคของแล้วเราก็มาลอยกระทงกันนะครับตอนนี้เราพากันทีมงานนากามะเรามาลอยกระทงกัน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันครับ
เรามาเขาเลิกแล้ว
งานเลิกแล้วแม่
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วลอยเงียบ
ที่นี่ที่นี่ ใกล้ ที่นี่ที่ไหนจ๊ะ
ที่นี่บึงแก่นนคร
โอเคที่นี่คือบึงอะไรครับ เอา ตายแล้ว คนทินไหมเนี่ย อ๋อทำอะไรมาอื่นครับ นี่น้องสาวของเรา โอเควันนี้เราจะไปลอยกระทงกัน ไปไปไป แม่ไปแม่ ห้วน เฮ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นเราวงไม่ได้นะ
นี่ครับเรามาลอยกันที่ตัวเมืองขอนแก่น ไปเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกัน ย้อน ตอนนี้ธงเราพร้อมแล้วกระทงเราพร้อมแล้ว ไอเดี๋ยวเตรียมเตรียมดู นี่ของน้องกุ๊กไก่พร้อมแล้วเหลือได้จุดเทียน
ไม่ได้ทูบจะหมดอยู่แล้ว
ทุกคนเตรียมพร้อมกันแล้ว
ทูบจะหมดแล้ว รถไม่จุดเทียนอ่ะโอ้ย
ตอนนี้พวกเราก็ลอยกระทงแล้วกระทงเราไป ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ อ่ะ นี่เดี๋ยวนี่นะครับน้องโบ๊ทกับน้องฟ้าเรากำลังจะลอย อ่ะ หลังจากปาร์ตี้ที่เรามาบริจาคของก็ ตื่นเช้ามาเราก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
บอกเลยว่าสุด
สุด
สุดจริงๆ
สุดมากๆงานเราก็ตื่นแต่เช้ามาเราก็มากินข้าวกันครับ เพราะเพราะเมื่อคืนเรามีปาร์ตี้เล็กน้อยนอนดึกกันหน่อยนิดนึงครับ เมื่อคืนนอนกี่ทุ่มแม่
ตีสอง
ตีสองใช่เหรอแม่ ตีสี่แม่เมื่อคืน ไปไหนกันมาครับทำไมถึงนอนกันตีสี่
กิโลหนึ่งครับ
กิโลหนึ่ง
ไอ้นี่ลงแล้ว
อ๋อ ลงเหล้า สุดจริงๆ
เสร็จกิจเสร็จธุระแล้วสามารถร่วมงานได้ที่โรงเรียนพระผูบ้านหันของเรานะคะขอกราบเรียนเชิญท่านพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็ถึงเวลาสมควรนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับ กลับแล้วนะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาแล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับกันนะครับ แล้วนี่ ทีมคุณครูมาลากันกลับก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
โอกาสหน้าเจอใหม่ค่ะ
ครับ ไปเรากลับ แล้วภารกิจเราก็จบสิ้นนะครับ มีมีคนหลับ เราจะทำไงกับคนหลับดีครับ สูงใกล้ๆสูงใกล้ๆ
อุ้ยแม่งหมอกดีว่ะ
มันมันหลับมันหลับ <laughs> โอเคไปต่อครับ